ทุกคนรู้ไหมว่าเทรนอีก5ปีเทรนที่แรงที่สุด แล้วไม่ได้พูดเองนะจ๊ะไม่ได้พูดเองนะจ๊ะ เพราะครูรู้อยู่แล้วว่าเทรนของสมุนไพรหรือเทรนของสุขภาพอ่ะ จะแรงทะลุจักรวาล จะบอกให้นะคะว่าต่อไปข้างหน้าในอนาคต ทุกคนคะ โรคหลายๆโรคจะรักษาไม่หายโรคหลายๆโรคอาจจะพึ่งเคมีก็แล้วพึ่งหมอก็แล้วแต่ บางทีค่ะทุกคนมันเขาเรียกว่าอะไรนะคะวิวัฒนาการของโลกมันก้าวล้ำนำสมัยกว่าวิวัฒนาการของยาต่อไปอนาคตนะคะทุกคนสมุนไพร จะเป็น ทางรอด ของคนที่ป่วยแล้ว ไม่มียารักษาหรือคนที่ป่วยแล้ว คุณหมอบอกว่ารักษาไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ถ้าครูพูดแบบนี้นะวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเวอร์ละ ถูกต้องไหมเวอร์ละเอาแค่ทางเลือกก่อนอย่าเพิ่งให้เป็นทางรอดเลยใช่เหรออย่างเงี้ยค่ะ จะบอกว่าทุกคนคะ จับตาดูให้ดีเพราะว่าตอนนี้ต่างประเทศค่ะทุกคนค่ะกว้านซื้อสมุนไพรไทยนะคะจนทำให้สมุนไพรไทยขึ้นราคาค่อนข้างหนักมากในหลายๆสมุนไพรแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็สมุนไพรไทยบางตัวไปเป็นราชาราชินีของประเทศต่างๆแล้วนะคะสมุนไพรของไทยบางตัวถูกยกให้เป็นสมุนไพรแห่งราชาสมุนไพรแห่งราชินีสมุนไพรแห่งแบบโอ้โห ทุกคนนั่นแสดงว่าสัญญาณมาแล้ว ถ้าใครยังไม่อยู่ใน เขาเรียกอะไรนะอยู่ในเทรนสมุนไพรคุณจะไม่รู้ค่ะ อีฉันนะคะตัวแม่ของเทรนสมุนไพรนะคะคลุกอยู่กับสมุนไพรแล้วก็คุยกับโรงงานแบบ นะคะเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นครูจะรู้ค่ะทุกคนค่ะว่า ต่อไปในอนาคต สมุนไพรจะไม่ใช่ทางเลือกค่ะสมุนไพรจะเป็นทางรอดของผู้คนนั่นหมายความว่าสมมุติคุณปวดหัวปกติคุณไปจับอะไรยาพารายาซาร่ายาอะไรแก้ปวดหัวใช่ไหมเราก็จะมีทาง เลือกและก็ทางรอดก็คือจะมีสมุนไพรที่กินแล้ว ไม่ทำร้ายตับไม่ทำร้ายไตดูแลไตดูแลปอดดูแลนู่นนี่นั่นเพราะว่าเขามีงานวิจัย ครูทำสมุนไพรมาละ5ปีนะคะ เราเลือกสมุนไพรที่ปราศจากเคมีเราเลือกสมุนไพรที่ทำมาจากเกษตรอินทรีย์นะคะไม่ใช้เคมีเลยทีนี้ทุกคนเชื่อไหมว่า ตอนนั้นที่เราซื้อโลละ900ตอนนี้โลละ 2,200 จากกิโลละ900ตอนนี้ 2,200 ค่ะทุกคนจงดีใจสมุนไพรที่ใส่ให้พวกคุณกินยังเป็นสมุนไพรเกรดเดิมเป็นสมุนไพรเกรด A เราคัดสรรสมุนไพรเกรด A เท่านั้นเราไม่ลดไปเอาเกรดสมุนไพรมีหลายเกรดนะคะ A B C A คือเป็นสมุนไพรที่ถูกคัดดอกดีใบดีได้ระยะเวลาถูกอบถูกอะไรแล้วมีการเซ็นรับรองนี่เรียกว่าเกรด A เกรด B ก็คือเริ่มมีผสมละนะคะเริ่มแบบว่าอ่ะไม่เป็นไรสีนี้ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรยังไม่ถึงระยะเวลานิดหน่อยไม่เป็นไรนู่นนี่นั่นอ่ะอันนี้คือเกรด B ส่วนเกรด C ก็คือเป็นสมุนไพรที่ผสมผสานกันนะคะว่าส่วนนั้นส่วนนี้ส่วนนั้น เป็นอะไรที่ถูกคัดไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะประมาณนั้นประมาณนั้นอันนี้อธิบายให้ฟังนิดหน่อยนะคะ มี3เกรดเราใช้เกรด A เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เกรด A สมุนไพรเราจะมีการเซ็นรับรองนะคะว่าเป็นสมุนไพรเกรด A นะเป็นสมุนไพรมาจากที่ไหนเป็นแบบเกษตรอินทรีย์หรือเป็นแบบออร์แกนิก ทุกคนต้องมีใบเซ็นต้องมีลายเซ็นนะจ๊ะไม่ใช่อยู่ๆหน้าซองเขียนออร์แกนิกโอ้แม่เจ้าพอเวลาโดนจับขึ้นมาโดนตรวจขึ้นมาเอ้าไม่มีใบออร์แกนิกโดนนะคะครูเห็นภาพนานแล้วค่ะว่าสมุนไพรไม่มีวันตายจากประเทศไทยสมุนไพรไม่มีวันตายจากประเทศไทยเพราะแหล่งที่ปลูกสมุนไพรได้ดีที่สุดคือประเทศไทย ทุกคนประเทศไทยนะคะสำหรับใครก็ตามที่วันนี้มองว่าสมุนไพรไกลตัวฉันเหลือเกิน ของสุขภาพที่มันเป็นสมุนไพรแนวๆพวกนี้ไกลตัวฉันเหลือเกิน คุณคอยดูนะคะสมุนไพรจะกลับมานั่งในหัวใจของทุกคนสมุนไพรจะเป็นอีกหนึ่งทาง ครูบอกเลยว่าเป็นทางรอดนะคะวันนี้เป็นทางเลือกค่ะวันนี้สมุนไพรเป็นแค่ทางเลือกค่ะเพราะเขาให้สมุนไพรเป็นตัวรองเป็นทางเลือก นะคะแต่คุณคอยจับตาดูนะในวันที่สมุนไพรอ่ะเติบโตแล้วไปเป็นทาง โอ้โหทางรอดเลยอ่ะไม่ใช่แค่ทางเลือกนะแต่เขาคือทางรอดวันนั้นแหละแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้โหครูนี่ ปั่นหมอดู